สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Laos girl Official เนาะหรือว่าช่องของน้องพัดสาวลาวคนคำม่วนนั่นเองสำหรับในมื้อนี้พัดกับพาทุกท่านมาอยู่ที่บ้านคูนเพชรเมืองคูนคำแขวงคำม่วนเนาะในคลิปนี้พัดสิพาทุกท่านไปเบิ่งเขื่อนไฟฟ้าน้ำหินบูนเนาะพี่น้อง ซึ่งในตอนนี้พัดก็กำลังมาเดินอยู่ที่ทางอันนี้ก็คือเป็นทางแวะไปกระตึบบ้านนาเนาะ ส่วนทางนี้ก็คือทางแวะไปเขื่อนไฟฟ้าแห่งใหม่ของสปปลาว ที่น้องพัดสิพาทุกท่านไปเบิ่งไปชมในมื้อนี้เนาะ อันนี้ก็คือเป็นจุดที่เพิ่นก่อสร้างเขื่อนเนาะหลาย ๆ หมู่บ้านที่อยู่เลียบตามสายน้ำหินบูนเพิ่นก็สิย้ายออกมาเฮ็ดหมู่บ้านจัดสรรหมดเนาะพี่น้อง เพราะว่าหลังจากที่ปล่อยเขื่อนมาเพิ่นย้านน้ำท่วมเนาะซึ่งในมื้อนี้เฮาก็สิไปเบิ่งจุดที่เพิ่นกำลังสร้างเขื่อนกันเลยท่านผู้ชมว่าสิเป็นจังใดเนาะในคลิปนี้เฮาก็ไปเบิ่งไปชมไปพร้อมๆกันเลย ซึ่งในการเดินทางก็คือเฮามาฮอดแยกที่ไปกระตึบบ้านนาทางนี้เนาะไปเมืองลับแลนะพี่น้อง แล้วมาทางแยกนี้ก็คือ ไปเขื่อนไฟฟ้าน้ำหินบูนเนาะ ซึ่งในอนาคตหมู่บ้านคูนเพชรเมืองคูนคำแห่งนี้ น่าสิเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่โด่งดังเนาะพี่น้อง เพราะว่ามีทั้งเขื่อนไฟฟ้า แล้วก็มีทางเมืองลับแลเนาะ ซึ่งในตอนนี้เราก็ไปเบิ่งเขื่อนไฟฟ้าก่อนเนาะพี่น้อง ซึ่งเมืองลับแลหลายๆท่านก็คือสิเคยไปเบิ่งกันแล้วเนาะ ไปในตอนนี้เราไปเบิ่งเขื่อนกันเลย ไปเลย ในการเดินทางไปเขื่อนก็คือเราจะเดินทางผ่านหมู่บ้านทุ่งลมเก่าเนาะพี่น้อง เข้าไปประมาณ1กิโลเมตรก็สิไปฮอดสถานที่ที่เพิ่นก่อสร้างเขื่อนนั่นเองเนาะ ในตอนนี้เราก็เดินทางเข้ามาฮอดที่ทางด้านในแล้วเนาะพี่น้อง ทางไปเขื่อนเนาะ และนี่ก็คือเป็นโรงเรียนเก่า ของหมู่บ้านทงลมเนาะ เดี๋ยวขาออกมาพัดสิพาทุกท่านแวะเบิ่งท่านชม เป็นโรงเรียนประถมเนาะ พูนเนาะเขื่อนก็คืออยู่ระหว่างกลางของผาเนาะพี่น้อง และพ้นก็คือเป็นแคมป์คนงานนะท่านผู้ชม ซึ่งเขื่อนแห่งนี้ก็ได้มีโครงการที่เพิ่นเริ่มสร้างมานี่ก็ ตั้งแต่ปี 2017 พุ่นเนาะ ซึ่งในตอนนี้ก็ ปี 2022 แล้ว 4-5 ปีแล้วพี่น้อง ที่พัดพามาเบิ่งในมื้อนี้นอกจากจะเบิ่งเขื่อนแล้วก็ เราก็เบิ่งความสวยงามของทัศนียภาพที่ อยู่ในสถานที่แห่งนี้เนาะ จุดที่เพิ่นสร้างเขื่อนนี่ก็คือเป็นจุดที่ ผาสองหน่วยนี่เนาะ เพิ่นสร้างเขื่อนใส่นี่นะพี่น้อง อันนี้ก็คือเป็นสายน้ำไหลลงมาสายน้ำไหลขึ้นไปพุ่น มันก็สร้างเขื่อนใส่พุ่น ไกลซะเหลือเกิน ซึ่งในโครงการก่อสร้างนี่ก็น่าสิใช้เวลาหลายปีพอสมควร เพราะว่าก่อนที่เพิ่นสิเน่งไฟ เสาไฟแรงสูงนี่เข้ามาก็บ่แม่นง่ายๆเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นโครงการใหญ่เลยล่ะ ซึ่งในช่วงนี้สถานการณ์โควิดมานี่ก็โครงการเพิ่นก็ บ่ค่อยอาหารปานใดเนาะ บ่ค่อยคึกคักปานใดก่อสร้างก็ได้พี่น้อง นี่ก็คือเป็นสายน้ำหินบูนพี่น้อง น้ำอยากขุ่นๆเนาะ สายน้ำหินบูนก็คือจังที่น้องพัดว่าในหลายๆคลิปมันละเนาะจุดกำเนิดของสายน้ำแห่งนี้ก็คือจะอยู่ที่ บ้านอ้อกองลอเนาะพี่น้อง ขึ้นไปทางภูผาม่านที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวอัน ของอันแขวงคำม่วนนะพี่น้องก็คือสายน้ำอันเดียวกันนั่นไหลลงมา ซึ่งในมื้อนี้พัดอาจสิเว้าช้าๆหน่อยนึงเนาะเพราะว่าบ่ค่อยสบายปานใดพี่น้อง
และภาพบรรยากาศที่ทุกท่านเห็นในคลิปตอนนี้ก็คือเป็นภาพที่อยู่ทางด้านหน้าเขื่อนแบบระยะไกลเนาะพี่น้อง ในมื้อที่น้องพัดไปถ่ายน้องพัดเข้าไปถ่ายบ่ได้เด้อเพิ่นห้ามเนาะบ่ให้เข้าไปใกล้พัดก็เลยไปยืมเอาคลิปของ YouTube ช่องนึงเนาะมาแปะใส่เพื่อให้ทุกท่านได้เห็น เพราะว่าตั้งใจไปถ่ายเขื่อนกับเพิ่นบ่ให้เข้าแล้วพัดก็เลยถ่ายอยู่บริเวณทางด้านนอกเนาะชมภาพบรรยากาศแล้วก็ได้เอาคลิปนี้มาแปะทุกท่านได้เบิ่งเพราะว่ามาแล้วนะมันกระเทินเนาะพี่น้องพัดก็เลยเอามาใส่จังใดคลิปนี้เราก็เบิ่งไปนำกันเนาะต้องขออภัยนำที่ภาพมันบ่ค่อยชัดเจนปานใดซึ่งภาพนี้ก็เพิ่นถ่ายไว้ตั้งแต่เมื่อ2เดือนที่แล้วพุ่นล่ะพี่น้องในคลิปนี้หั้นนะ ตอนที่เพิ่นบ่ได้ก่อสร้างเนาะตอนนั้นเพิ่นหยุดโควิดหนักๆท่านผู้ชม และตอนนี้เพิ่นกลับมาก่อสร้างคือเก่าแล้วก็เพิ่นบ่ให้เข้าไปใกล้เนาะเพิ่นย้านแบบอันตรายอะนะพี่น้อง สิว่าไปแล้วก็คิดฮอดเรื่องเก่าความหลังพี่น้อง ตอนที่น้องพัดทำงานอยู่ไทยเนาะพัดก็เคยรีวิวโครงการใหญ่ๆหลายโครงการที่พี่น้องเคยได้ยินได้ฟังนำกันเนาะ กลับมาบ้านแล้วผิดกันเลยท่านผู้ชมเฮามาเบิ่งเขื่อนในมื้อนี้เฮาก็เบิ่งได้แค่2หน่วยตาเฮาเท่านั้นเนาะเฮาจะบ่สามารถรู้ข้อมูลอิหยังเลย แตกต่างจากที่อยู่ฝั่งไทยเนาะที่พัดไปรีวิวเฮาจะรู้รายละเอียดทุกอย่าง วันเปิดสร้างวันเริ่มสร้างสร้างแล้วมื้อใดเปิดมื้อใดงบประมาณเท่าใดบริษัทใดเป็นคนสร้างอันนี้ no พี่น้องเฮาบ่สามารถรับรู้ได้เนาะนอกจากเบิ่งด้วยตาเปล่าเท่านั้น
ในตอนนี้หลังจากที่เราเข้าไปเบิ่งภาพบรรยากาศอยู่ทางในเขื่อนแล้วเนาะพี่น้อง พัดก็ได้ย่างออกมาอยู่ที่โรงเรียนเก่าของหมู่บ้านทงลมเนาะ แนมเข้าไปเห็นสวนมะเพ็ดนำท่านผู้ชม สวนมะเพ็ดของชาวบ้านเนาะมะเพ็ดดิบ โอ้ หลายหลายลักมะเพชรเมื่อสะบ่ ลักมะเพชรเมื่อสะบ่เนาะพี่น้อง และตอนนี้เราก็สิเข้ามาเบิ่งโรงเรียนฮ้างเนาะพี่น้อง อันนี้ โรงเรียนฮ้าง เจ้า กันห้องเฮ็ด ให้ เขาเจ้านอนเนาะให้คนงานนอน ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็ได้โรงเรียนใหม่แล้ว เป็นที่เรียบร้อย การให้คนงานนอนที่คนงานที่มาเฮ็ดเขื่อนเนาะ โอ้มีแต่หมากกะบก ไปเจ้ากันให้คนงานนอน
เนาะพี่น้องหลังจากที่เราได้เบิ่งภาพบรรยากาศของเขื่อนแล้วก็เบิ่งภาพบรรยากาศ บริเวณโรงเรียนเก่าไปแล้วในตอนนี้คลิปนี้ก็สิจบไปเพียงเท่านี้นะพี่น้อง ซึ่งเนื้อหาสาระของคลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายพัดก็ต้องขอขอบใจทุกท่านหลายๆเนาะที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมเข้ามาให้กำลังใจน้องพัดตลอดเนาะบ่ว่าพัดสิเฮ็ดคลิปอีหยังลงมีสาระบ่มีสาระแน่ก็ทุกท่านก็ยังคอยให้กำลังใจเนาะซึ่งทุกๆคอมเมนต์พัดก็สิพยายามไปไล่ตอบนะท่านผู้ชม แต่เนื่องจากว่ามันมีแต่เวียกกับงานพี่น้องค่ำมาก็ฮอดสิบ่มีเวลาสิได้นอนเนาะพัดก็เลยบ่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์คอมหยังซึ่งคลิปนี้จังใดก็คือเก่าเด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องพัดคือเก่าเด้อในมื้อนี้พัดต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเนาะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้พัดต้องขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย